วุฒินีทับทองและประชาชาติมอเตอริงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะ The Move by Honda นะ ก็เป็นนิทรรศการที่ Honda เนี่ยเขามาจัดแสดงนะ ก็เขานำในส่วนของรถยนต์ concept car ในส่วนของรถจักรยานยนต์ concept car แล้วก็โลกนวัตกรรมของ Honda เนี่ยมาจัดแสดงที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ ก็สำหรับตัวนิทรรศการนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนของปีหน้านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารายละเอียดภายในนิทรรศการแห่งนี้จะมีอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ นี่นะก็เป็นคล้ายๆกับว่าเราเดินทะลุอุโมงค์เข้าไปนะ ก็จะเข้าไปสู่ในโลกของยานยนต์ของ Honda เขาแล้วนะคะ Honda เนี่ยคอนเซปต์การพัฒนาแบรนด์ของเขาเนี่ยมาจากในเรื่องของความฝันนะเขาเชื่อในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ความฝันของเขานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโลกแห่งความฝันที่ Honda เขาพัฒนามาจนสู่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างตามมาเลยค่ะ ก็เข้ามากันที่โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นในโซนของส่วนจักรยานยนต์นะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขา move มาแล้วค่ะสำหรับเจ้าตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่เรียกว่า ซี ยู วี อี นะคะ ก็ตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ เขานำมาจัดแสดงให้เราดูกันนะนี่เลยคันสีขาว แล้วก็คันสีดำที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ก็เขาบอกว่าระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ ก็นี่แหละค่ะตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะซ่อนอยู่ที่ตัวเบาะนี่นะคะ ก็มีแบตเตอรี่สองลูกนะก็ใช้วิธีการ swap แบตนะ แบตหมดเนี่ยเราสามารถยกตัวแบตเตอรี่โอ้ยค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะ นี่นะตัวแบตเตอรี่ที่เขาเอาไป swap แบตหมดเนี่ยเราก็สามารถถอดตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไป swap ได้ เขาบอกว่าจุดขายของเขาเนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนแบตได้ภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ ก็เขามีสามโหมดการขับขี่ค่ะ ก็มีในส่วนของ Econ Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะคะ ให้เราเลือกใช้งาน มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Prelude นะคะ ก็เป็น Generation ที่ หก และรถสปอร์ตคูเป้จากค่าย Honda เขานะ ก็เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันจริงแล้วก็ขายจริงแล้วนะที่ประเทศญี่ปุ่น ในส่วนของตัวรถสปอร์ตคูเป้ของเขานะ จะเห็นได้ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยโอ้ยค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวเส้นสายของเขานะ ด้านหน้าด้านท้าย ก็ดูที่กระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยมีในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้ สี่ตำแหน่งนะ ก็เป็นเซ็นเซอร์ในเรื่องของเรื่องความปลอดภัยของเขานะคะ ดูในส่วนของนี่นี่นี่สัญลักษณ์แบตที่เป็นตัว ชื่อแบรนด์ของเขาเนี่ยออกแบบมาใหม่นะ แล้วก็นี่ Prelude นะคะ ก็ในส่วนรถคันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ก็เป็น Full เอช อี วี นะคะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สอง ลิตรนะ แล้วก็ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แรงม้านะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะ ก็เป็นระบบไฮบริดแบบ สอง มอเตอร์นะคะ พร้อมด้วยตัวมอเตอร์การขับเคลื่อนแล้วก็ตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยค่ะ Honda มาพร้อมกับตัวเทคโนโลยีควบคุมที่เรียกว่า Honda S-Shift นะคะ หรือว่าในส่วนของตัวเกียร์แบบ Paddle Shift นะ เขามีมาให้ที่บริเวณด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวล้อของเขาเนี่ยแต่งมาได้ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะ เป็นล้อแม็กสีดำนะ เป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะ เปลือยๆเลยนี่ แล้วก็ให้เห็นตัวแคลิปเปอร์ที่เป็นตัวสีน้ำเงิน แหม มันสวยจัดจ้านมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของเจ้า Honda Prelude คันนี้กันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าภายในห้องโดยสารนะ เขาก็ไม่ได้ดู อึดอัดหรือคับแคบไปเลยนะนี่เลยห้องโดยสารเป็นสี two-tone นะเป็นสีดำตัดด้วยสี ขาวๆนวลๆตรงนี้นะก็สวยงามมากๆเกียร์ของเขาค่ะเป็นเกียร์แบบปุ่มกดนะเป็นเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของ Drive Mode มาให้เราเลือกด้วยนะคะตรงนี้เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบแปด speed นะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะหน้าจอ display นะคะขนาดเก้านิ้วนะแล้วก็เขารองรับในส่วนของ Google Built-in นะคะแล้วก็ระบบการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto แล้วก็ตัว Apple CarPlay นะคะระบบเครื่องเสียงเนี่ยมาพร้อมกับลำโพง Bose แปดตัวนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มกับระบบตัว Honda Sensing นะคะ แหมมันก็ดูกว้างขวางนะพื้นที่รองศีรษะก็โอเคทีนี้เดี๋ยวเราดูห้องโดยสารด้านหลังกันนิดนึงอ่ะ นี่เลยค่ะห้องโดยสารด้านหลังของเขานะก็สามารถเข้ามานั่งได้แต่ว่ามันก็จะดูแคบแคบไปนิดนึงนะเบาะผู้โดยสารด้านหน้าหรือเบาะคนขับเนี่ยอาจจะต้องขยับปรับเลื่อนมาด้านหน้านิดนึงเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถวางเท้าได้นะก็มันดูชนชนไปนิดนึงค่ะแต่ว่าอาจจะต้องเลื่อนเบาะมาข้างหน้านิดนึงนะตัวเบาะเนี่ยเป็นตัวเบาะปรับแบบแมนนวลนะทั้งสองฝั่งไม่ใช่ตัวเบาะไฟฟ้านะคะตรงนี้มาดูที่ห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลังกันนะนี่มือเปิดของเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ใต้สัญลักษณ์ Honda ตรงนี้นะคะตรงบริเวณตัว N เขาจะเจาะเป็นหลุมเข้าไปนะกดที่หนึ่ง ดันขึ้นมานี่เลยก็เข้ามาดูภายในห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลังของเขานะก็มีพื้นที่พอสมควรแล้วกันวางของได้แล้วก็นี่เลยเขายังมี ช่องซ่อนตรงนี้มาอีกนิดนึงแต่ว่าก็นิดๆหน่อยๆโอเค เวลาเราจะปิดเขามีหลุมตรงนี้ดึงลงมาปิด ชุบ เรียบร้อยก็ด้วยเส้นสายรอบคันนะการออกแบบของเขาเนี่ยสไตล์สปอร์ตคูเป้เนี่ยทำให้เจ้า Honda Prelude คันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์สปอร์ตซีดานที่น่าขับอีกคันหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับเจ้า Honda Prelude เนี่ยเขาจำหน่ายที่โตเกียวไปแล้วเนาะที่ญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยในราคากว่า หก ล้านเยนนะแต่ถ้าเบ็ดเสร็จสละตะกับภาษีต่างๆแล้วอ่ะก็อาจจะกระโดดไปถึง สี่ ล้านบาทเลยนะก็ต้องรอดูกันค่ะว่าทาง Honda ประเทศไทยเนี่ยจะนำเจ้าตัว Honda Prelude เวอร์ชันนี้เข้ามาจำหน่ายในบ้านเราหรือเปล่านะถ้าเข้ามาก็ยอดขายน่าจะกระจายเหมือนกันเพราะว่าเขามีในส่วนของแฟนพันธุ์แท้อยู่ในตลาดบ้านเราพอสมควรเลยทีเดียวค่ะสำหรับเจ้าตัว Honda Prelude เวอร์ชันนี้ค่ะ